คลิปนี้ผมมาเริ่มต้นใหม่ครับผม ก็นั่นแหละครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเริ่มเล่น Minecraft Hardcore ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพราะว่าเซฟเก่าของผมเนี่ยมันหาย ซึ่งผมก็ได้เล่ารายละเอียดไปหมดแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้ โอเคมาเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ แล้วตรงนี้มีเต่าได้ยังไงวะเนี่ยตรงนี้เป็นทุยตรงนี้เป็นทะเลทรายนะครับ แต่มีเต่าอยู่ 5 ตัวได้ไงวะนะ ตรงนี้นี่ค่อนข้างทำเลสวยอยู่ คิดว่าเดี๋ยวผมคงจะได้ทำบ้านแบบว่าตรงภูเขาแหละ มานี่เลย จึ๊บจึ๊บได้เป็นหมวกมานะครับ เป็นหมวกอะไร Fire Protection เหรอ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ Mending ก็ในตอนที่1เนี่ย ผมกะว่านะครับ ผมจะไปฆ่า Ender Dragon เลย นี่ โคตรข้ามขั้นอ่ะแต่ก็นะ เราจะมาลองดูกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา speedrun ให้ดูแล้วกัน ตรงนี้ลงเมืองเอาหมวงอะไรวะ ลงเหมืองตรงนี้นะ เป็นการขุดที่นานมากเดี๋ยวผมว่าขออนุญาตนะ ขออนุญาตอัปเกรดเป็น pickaxe หินกันแล้วกัน จึบจึบโอเค จะได้ขุดเร็วขึ้นหน่อย เนี่ยต้องงี้ คิดถึงจริงๆเลยการลงเหมืองแบบเนี้ย ผมว่านะ เรามาทำโล่ดีกว่า <laughs> เราทำโล่ก่อน ทำโล่ก่อนนะครับ อันนี้เผาไปนะครับ ใช้ไม้นะครับ เพราะว่าเหล็กแค่2ก้อนใช้ถ่านเปลือง โอเคนะครับ แล้วก็ทำโล่ เนี่ยของดีเลยเนี่ย ปั๊บ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆละ ตักน้ำมาด้วยเลยละกัน โอ้ ถ้าลงไปนี่คงจะเรียบร้อยเลยนะครับ ผมว่ามีเพชรใช่ไหมเพชรหาไม่ยากหรอก อะไร โอ้สวัสดีครับ เจอมอนตัวแรกแล้วผม เป็นซีบอม เดี๋ยวผมกะว่าจะลงถ้ำยาวๆเลยแล้วกันนะ เป้าหมายเราคือหาเพชรให้ได้ 9 24 ให้ได้ 24 เม็ดนะครับ เอ้ย 27 ให้ได้ประมาณ 27 27 ก้อนนะครับ เป้าหมายของเราในการหาเพชรในวันนี้นะครับ ไปเลยดีกว่า เพื่อที่จะทำชุดเกราะและ pickaxe นั่นเอง Not today bro Not today ทองนี่ต้องใช้นะครับ เอาไปแลกกับ piglin โอเค มาเผาเหล็กกันดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค รอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำชุดเกราะกัน โอ้ สวัสดีครับ ผม นั่นมัน skeleton และซอมบี้ โอเค เราได้มาแล้วนะครับ ทำชุดเกราะปึ๊บ กางเกง หมวก และรองเท้า ปึ้งเข้าให้ โอ้โห ครบชุด ครบชุดเลยครับผม เยี่ยมไปเลย ส่วนไอ้นี่เอาเก็บไว้ก่อน ถ้าผมจะลงไปนี่มันน่าจะเสี่ยงเกินไป ผมค่อยๆลงแล้วกันนะ เฮ้ย กลายเป็นหิน โอ้ยโอ้ย ไม่ ผิดแล้ว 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 เอาลงนี้แล้วกัน อ้าว สวัสดีครับ โอ้ย อันนั้นมันสายใยแร่นี่ว่า เป็นสายใยแร่ของ copper นะครับผม เฮ้ย สวัสดี creeper มาใส่กันหน่อยดีกว่า เฮ้ยจ้า โอ้ ตัวนี้ โอ้โห นี่แหละ ผมว่าได้กลิ่นเพชรละแถวนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ มันต้องใช้เหล็กขุด spawner โอ้ แล้วเป็น spawner skele ด้วย สวย โอเค ก็ เอ้ย ผมว่าใกล้บ้านเลยเนี่ย แถวๆบ้านเลยเนี่ย พิกัดก็ไม่ได้ไกลมาก แค่100กว่าบล็อก แล้วก็มีเหล็กนะครับ มี beetroot seed แล้วก็เนื้อซอมบี้นี่กับกะโหลกกะลายวะฮะ แล้วก็ โอ้ย มี2กล่องนี่เนาะ pumpkin seed กับ melon seed นะครับผม มี gunpowder ด้วย ฝากไว้ก่อน ขอทาน ผมขอฝากตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนช่วยจำนะครับ ตรงนี้พิกัดคือ 120 กับ 120โอเคจดเรียบร้อยนะครับ ช่วยจำนะ ทุกคนช่วยจำนะ 120 ลบ 11 แล้วก็ 120 นะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่คือกล้องผมมันบังพิกัดอยู่ ผมยังไม่เห็นหรอก ยังไม่เจอ โอ้ เจอละ <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่เจอเพชร เจอ creeper แทน ระเบิดไปซะ ยังไม่เจอเพชรสักเม็ดเลยนะตอนนี้นะ ก็มี โอ้ย ข้างหลังนี้มีทางไปนะเนี่ย อ่ะ ผมคิดว่านะ น่าจะไม่มีละ น่าจะไม่เจอเพชรจริงๆละ ผมไปมาทุกซอกทุกมุมแล้วนะ ของถ้ำเนี่ย คือมันก็เป็นถ้ำที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โอเคครับ ไปว่าเดี๋ยวผมขอขึ้นกันแล้วกันนะ คือมันไม่เจอเพชรจริงๆอะ โอเค มาโผล่บนภาคพื้นดินแล้ว โอ้ ออกด้านข้างภูเขา ผมว่าไปวิ่งหาหมู่บ้านดีกว่าไหมเนาะ ตอนนี้เนาะ โอ้ นี่ไง นี่ โอ้ ว่าแล้วมันมีอยู่แล้ว สวัสดีครับ ขาย โอ้ ขายอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว ฮะ อ้าว บั๊กอะไรเนี่ย แถวนี้ก็เป็นไบโอมที่ โอ้ย สวยนะเนี่ย เอาจริงก็จะว่าไปแล้ว ผมมาเลี้ยงหมาดีกว่า จึบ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 โอเค เลี้ยงไม่ได้ ลาก่อน เต่าอีกละ เจอเต่าบ่อยนะโอ้หวัดดีจ้า เจ้าสุนัขจิ้งจอก โอเค ได้เหล็กมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเหล็กอันนี้ผมเอาไปทำอะไรดี ชิล ชิลยังไม่พังอ่ะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในการลงถ้ำแล้วก็อาหารอีกประมาณนี้ โอ้ย อาหารเยอะแยะเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าลงถ้ำตรงนี้แล้วกันนะ อย่าตันเลยเหอะ อย่านะ ขอให้มี โอ้โหเฮ้ย ถ้าไม่มีแวว โอเค เว้ย ใช้ได้เลย โอเคงั้นไปว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปตามล่าเพชรให้ได้เท่าไหร่นะ 27 ก้อนก่อนแล้วกัน ก็มาสรุปกันดีกว่านะครับ ตอนนี้มี creeper อยู่ 4 ตัวข้างหน้า อันนี้ไม่เกี่ยว ตอนนี้ได้เพชรมา 45 เม็ดนะครับ แล้วก็เหล็กอีกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เท่าเนี้ย เท่าที่เห็นอะเท่าที่เห็นอะคือเอาตรงคือผมก็ไม่ได้ขุดอะไรมาเยอะนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไปเน้นตรงเพชรมากกว่านะ คือแบบว่าวิ่งหาเพชรซะส่วนใหญ่นะครับ แบบว่าเจอแร่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ขุดนะครับ พวก redstone ที่แบบวิ่งผ่านมาเลย คือตอนแรกนะครับกะว่าจะหาสัก 27 เม็ด แต่ทีนี้เนี่ยพอดีว่ามันเจอทีนึงก็แบบเจอเยอะเลยไง ก็เลยจัดไป 45 ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปทำประตูนรกไอ้ตรง portal room น่ะ น่าจะต้องขุดขึ้นไปแหละเนาะ อันนี้พิกัดเท่าไหร่ 23 มันเพิ่ง 23 เองอะ โอเค โอเคที่ขุดพังอ่ะทำใหม่แล้วกันผมว่าที่ขุดเพชรเลยดีกว่าโอ้เพชรเยอะแยะนะใช้ไป โอ้ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมาโผล่ขั้วโลกเหนือเฉยแล้วหมู่บ้านอยู่ไหนครับเนี่ยเอ้ย กระดูกมาเลี้ยงหมาซะหน่อยโอ้ยกระดูกผมว่าครั้งนี้เลี้ยงหมาละครั้งนี้ผมว่าเลี้ยงได้6 5 4 3 2โอเคนึกว่าจะหมดซะละกระดูกโอเคถือว่าได้โอเคนะครับมาทำชุดเกราะกันเลยนะครับเริ่มจากปึ๊บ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 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ฟืบปึ้งโอเค ชุดเกราะเพชรได้มาแล้วว่ะโอเคมาตอนนี้ผมว่าน่าจะพร้อมกับการไปนรกละแต่ก่อนไปเนี่ยต้องมาเตรียมอาหารก่อน ขอเนื้อหมูหน่อย โอ้เจอหมู่บ้านว่ะเอ้ยเจอหมู่บ้านนี้ก็หมายความว่าผมก็สามารถทำอันนี้ได้ดิทำขนมปังนะครับแล้วหมู่บ้านมา spawn กลางอันนี้คืออะไรวะเนี่ยกลางเลวีเลย โอเคขอขโมย hay bale นิดนึงผมทำยาได้เนี่ยเอาจริงอ่ะเฮ้ยตอนนี้วันที่เท่าไหร่วันที่7เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ารอตบ phantom ดีกว่าวันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ทำยาเนี่ยด้วยแบบว่า slow falling อ่ะเอ้ยไม่ phantom ไม่เกิดนี่วันเนี้ย <laughs> ลืม phantom ไม่เกิดเพราะว่าผมนอนไปเมื่อวานนี่ว่าใช่ผมนอนไปเมื่อวานเดี๋ยวผมกะว่าจะทำประตูนรกตรง portal room เลยแล้วกันนะครับง่ายดี โอเคไปทำการจุดโอ้ พร้อมแล้วสินะโอเคนะครับทำประตูโลกไว้แต่ยังไม่ไปนะกลับไปก่อนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไรวะเนี่ยเฮโดบายอะ ฮะ เดี๋ยว water breathing อ่ะฮะอ่ะแล้วคือมันอยู่เงี้ย เนี่ยเป็นใครไม่งงว่ามันคืออะไรเนี่ยเป็นใครก็ต้องสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหม แล้วก็โต๊ะ enchant ปุ๊บโอ้เยี่ยมเลยแล้วก็ bookshelf อีกตู้หนึ่ง sharpness หนึ่งอย่าเลย <laughs> sharpness หนึ่งมันแทบไม่ได้ช่วยเลยไปครับไปนรกกันดีกว่าพวกเราขอให้ spawn ในจุดที่ดีเฮ้ยทำเอ้ยดีเลยดีเลยโอ้ดีดีโอ้โหแถวนี้สุดยอดไหนไหนเจอ piglin ว่ะมาแลกของหน่อยมาแลกของมาลงไปครับลงไป แล้วก็โอเคโอ้ยแก๊สโอ้ Nether Fortress อยู่นี่นี่เองเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยผมดวงดีนะวันนี้นะใจดูตอนนี้นะครับยังไม่เห็นสีของ Ender Pearl เลยโอ้พูดถึงก็มาเลยโอ้โห2โอเคผมขอบคุณครับปามโอ้ ไปครับ Nether Fortress ครับอยู่ด้านขวาตรงนี้โอเคถึงแล้วตรงนี้ขึ้นยังไงเนี่ยมาถึงแล้วโอ้นี่เยี่ยมเลยไปโอ้โอ้โอ้ shit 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 โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่งครับพี่แป๊บหนึ่ง หนึ่งแล้วโอเคเฮ้ยโอ้โหแล้วมันเป็นรูมอะไรกันเนี่ยมันจะปกป้องอ่ะโอ้โหโดนปกป้องดิโนโอฮาน่าปกป้องไม่ใช่คนละอันตรงเนี้ยผมว่าเป็น spawner ชัวร์ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นขั้นบันไดโอ้นั่งไง โอ้โหยังมันยังจะตีอยู่นะ โอเคได้มา4โอเค โอเค8แท่งโอเคขอบคุณครับไปแล้วครับผมแค่นี้แหละที่ผมต้องการนะครับโอ้หวัดดีครับ ตัวสูงเปล่าๆทำอะไรได้บางแนวคนเรา มีทอง ชึบโอ้นี่มาทำ quest หน่อยทำ achievement หน่อย achievement โอเค เห็นฟ้าฟ้าละตรงนู้น โอ้ อ่ะ คิดเป็น <laughs> เนื้อเป็นฮอกอายได้ไงฮะโดดไปได้ยิงนะโอเคถึงละพื้นที่ก็ใหญ่อยู่นะไม่ได้ ฮะเดี๋ยวนะครับมี Nether Fortress 2ที่แล้วครับเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจแล้วกันนะไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรง Nether Fortress นี่ผมค่อยมาสำรวจแล้วกันผมจะจำไว้จะจดจำใส่หัวกะลาผมไว้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาล่า Ender Pearl กันก่อนดีกว่า ก็ได้ Ender Pearl มา15จากนั้นเราก็เอามาทำการ จึ๊บจึ๊บแล้วก็ปึ๊บแบบนี้แล้วก็15เลยอ่ะเอาสัก12ก่อนแล้วกันโอเคไปตามล่าหา stronghold ดีกว่าโอเคมาถึงแล้ว phantom เกิดหรือยังเอ่ยผมไม่น่าจะเกิดอะน่าจะคืนถัดไปนะอุ้ยมันเกิดแล้วนี่ เฮ้ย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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยก็ดีเลยขอแค่อันเดียวพอขออันเดียว โอ้นี่แหละที่ต้องการนับสุดยอดเลยฮะโอเคไปพร้อมละโอเคเริ่มจากตรงนี้แล้วกันตรงนี้ปึ๊บไปทางนู้นฮะอีกทีนึงปึ๊บ ไปอีกโอ้ โหโหคือนี่คือไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปทางนู้นอย่าแตก แล้วผมลืมเอา blaze powder มาโอ้ no ไม่รู้อะอาจจะพอก็ได้หวังว่าไอ้ตรง stronghold มันจะมีนะเฮ้ยไม่เอาอะกลับดีกว่าเพื่อความชัวร์ดีคืออย่างน้อยอะตอนนี้เรายังไม่ถึงไงเรากลับบ้านไปเอายังทันนะครับโอเคมากลับมาละมาตรงนี้ก็นั่งเรือไปนะครับตอนนี้ผมเอา blaze powder กับเหล็กมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว go อย่าบอกนะว่านั่นมันเกาะเห็ดอีกแล้ว เกาะเห็ดอีกแล้วโดนจนได้เดี๋ยว สองโอ้โหไม่ใช่แค่ที่เดียวครับตรงนู้นก็มีฮะเป็น Ocean Monument โอเคเอาทางนู้น โอเคอย่าแตกนะ เอาขุดลงเลย stronghold อยู่แถวนี้แหละโอ้นี่ไง ว่าแล้วมันอยู่แถวนี้ว่าแล้วโอเคเจอแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เว้ยเจอห้องเลยนี่โอเคมีอยู่1นะครับก็8 9 10 11โอ้ยพอดีเป๊ะ <laughs> พอดีเป๊ะเลยอะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอฝากของก่อนนะครับเช่นน่าจะประมาณนี้โอเคครับก็การสู้ Ender Dragon นะครับก็รู้ๆกันอยู่สุ่ม พังแน่นอนอันนี้ โอเค โอเคนี่ก่อนแล้วกันนี่ต่ำ อู้ เกือบไปครับผมเกือบไปแล้ว โอเค โอเค โอเคโอ้ยโดนได้ไงวะน่ะเอ้ยแล้วผมเอ้ยนี่เก็บก่อนเก็บก่อน Dragon Breath นะครับไม่ใช่หรอกเอา achievement เฉยๆ ไม่ต้องกระโดดหรอกทุบธรรมดาเนาะเดี๋ยวรอ landing อีกทีนึงผมว่าน่าจะตายละนะเร็วมาเร็วมาคราวนี้มึงตายแน่ เฮ้ยกินยาก่อนกินยาก่อน โอเคเพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวตายจะไม่ใช่มังกรแต่เป็นผมเอง อู้ โอเคยังไม่ตายแฮะโอเคมาเดี๋ยวคราวนี้ผมฆ่ามันด้วยผมจะฆ่ามันด้วยกันเอาแอปเปิลทองแอปเปิล enchant ทุบมัน ทุบมัน ตายตายตายเอโอ้ อ้าวอ้าวอ้าวหัวไปงั้นอ่ะ เจอแต่อะไรแปลกๆวะเนี่ยฮะโอเคครับฆ่าเรียบร้อยแล้วครับเย่ จบเกมแล้ว <laughs> จบเกมแล้วนะครับผมภายในแค่ตอนเดียว อ่าฮะโอเคได้ไข่มาแล้วครับไป End City ดีกว่าต่อเลยต่อกันเลยแบบว่าฆ่า Ender ก็เสร็จปุ๊บไปหาปีกเลย จึบไป โอ้ยใช่เปล่าวะเฮ้ยใช่จริงด้วยครับไม่ใช่ End City นะเป็นทางกลับโอ้ เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้านี้ยังไงล่ะครับเจอแล้วครับผม End City ไม่รู้ว่ามีเรือเปล่าน่าจะมีอะนะผมว่าน่าจะมีเรือแหละคือตอนนี้ผมว่าเข้ามาใกล้พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่เห็นเงาของเรือ เลยแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะจะให้ดูละ คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโล่ผมพังไปแล้วนะครับแล้วก็ไม้ตอนนี้เนี่ยคือเมื่อกี้เนี่ยผมเอาไม้ไปทำ shulker box ไม้ก็หมดตัวแล้วนะครับโล่ก็พังแล้วด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยตอนที่ผมไปหาเรือเนี่ยผมจะไม่สู้กับไอ้ shulker แล้วนะครับดังนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของผมก็คือการหาปีกเพียงอย่างเดียวแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมี loot ของอะไรบ้างนะครับนะโยนมาตรงนี้คิดว่าน่าจะถึงแล้วตรงนั้นนะ45 องศานะครับเพื่อความไกลที่สุดนะครับเผื่อคนที่อาจจะเรียน projectile อยู่ในช่วงนี้น่าจะได้เรียนกันแล้วโอ้ เจอ End City แล้วนั่นคือมีเรือไหมครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะคือถ้าไม่มีนี่คือผ่านเลยนะ ไม่มีอ่ะเนี่ย แต่ในห้องนั้นผมว่าน่าจะ มีกล่องหรือเปล่านะตรงนี้ขอผ่านนะครับตรงนี้ขอผ่านด้วยความที่มันไม่มีเรือคือมันโอ้เนี่ยนี่ก็มีเนี่ยมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยอุ้ยอุ้ยมี หรือเปล่าเดี๋ยวปกติมันต้องมีดิเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันเป็นทางที่มันไปสู่เรือไม่ใช่ตรงนั้นอะ End City ตรงนู้นก็ขอบายนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะมีเรือโอ้ยเจออีกที่หนึ่งตรงนี้นี่ ไม่มีว่ะ <laughs> ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีนะตอนนี้พยายามที่จะ save เลือดนะครับเพราะว่าถ้าเสียเลือดเยอะๆเนี่ยอาหารแล้วก็เสียเยอะตาม โอ้ ว้าวเจอโอ้นี่แหละที่กูต้องการครับ โอ้ยกว่าจะมาเวนเอ้ยจะเจอทีนึงก็เจอใหญ่เลยเว้ยแล้วด้วยความที่ตอนนี้นะอาหารผมก็เริ่มจะไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยแล้วกว่าจะขึ้นถึงตรงนั้นได้นี่ผมก็ต้องผ่านในพวก shulker ใช่ไหมเนี่ยผมวิ่งผ่านไปเลยแล้วกันนะมัวตีกับมันก็เสียเวลาไม่เอา What the fuck ทางไหนวะเนี่ยอ๋อนู่นไงนู่นไงเจอแล้ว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 ไม่พลาดอยู่แล้วตรงข้างในเนี่ย โอเคได้มันหนึ่งนะครับ แล้วก็ อู้ my god อันนี้ได้ทองได้เล็บ strider แมวโอเคนะโอ้ยแล้วได้เพชรมาเพิ่มเลยครับ7เม็ด ปุ๊บโอเคได้หัวมาแล้วผมหัว Ender ดราก่อนนะครับจากนี้ก็ไป loot ของกันดีกว่ามา loot ของเฉยครับ โอเคครับร่อนไปเลยครับตรงโน้นดีกว่าตรงโน้นดีกว่าเฮ้ย โอ้ยมีเรือดีกว่าโอเค ไม่ drop ด้วย โอเคได้ปีกมาได้แร่และได้เหล็กมานะครับ โอเคได้หัวมังกรมาอีกหัวหนึ่งนะครับปึ๊บ โอ้โห protection 3 ไอ End City ที่ผมผ่านมาเนี่ยผมไม่ไปแล้วกันนะผมขี้เกียจไปละเอาเท่านี้แล้วกันไป ร่อนให้ลงโอ้พอดีเลยว่ะโอ้จบเกมแล้วเย้ Minecraft โอเคเรียบร้อยตอนนี้เรากลับมาที่ World อันแสนสุขของเราแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ในการเริ่มต้นใหม่ใน World ใหม่ของผมนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่า World เก่าเนี่ย มันหาย <laughs> นะครับเพราะว่าผมลง Windows ใหม่แล้วทีนี้เนี่ยผมไม่ได้ backup World นั้นไว้นะครับไม่ได้ backup ไว้นะก็เลยเรียบร้อยนะครับ World หายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาเริ่มต้นใหม่กันโอเคก็สำหรับวันนี้เป็นเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม